สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สำหรับวันนี้นะคะ Lert Farm ได้มีโอกาสไปเก็บภาพบรรยากาศของการเตรียมงาน มหกรรมตลาดนัดวัว อยู่ที่จังหวัดซูกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สำหรับงานมหกรรมวัวตลาดนัดวัว จะเริ่มวันที่ เจ็ด แล้วก็วันที่ แปด เดือนกันยายน สำหรับวันที่ เจ็ด เดือนกันยายน งานจะเริ่มตั้งแต่ หกโมงสี่สิบห้า ก็จะมีโปรแกรมต่างๆ รายการต่างๆ จนไปถึงเวลาประมาณ หนึ่งทุ่ม หลังจากนั้นก็จะมีการปิดกิจกรรมเกี่ยวกับวัว เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มจนถึงตีสาม ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองการดื่ม การกินอาหารร่วมกันสำหรับในงานวันนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิเช่น การประกวดพ่อพันธุ์ชั้นดี การประกวดแม่พันธุ์ การประกวดวัวงาม การประกวดวัวที่คุณภาพดี สุขภาพดี ก็มีการจัดโปรแกรมหลายรางวัลค่ะ มีการแจกรางวัล มีการชิงถ้วยชนะเลิศด้วยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ Lert Farm จะไปถ่ายทอดสด แล้วก็ตัดคลิปมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมค่ะสำหรับภายในงานก็จะมีคอกสำหรับเก็บตัวของแม่วัวแล้วก็พ่อพันธุ์เป็นจุดๆนะคะ ประมาณสี่คอกค่ะ แล้วก็ที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่เขาจะเอาวัวมาผูกนะคะ แล้วก็มาวางโชว์กันค่ะ ให้กรรมการเนี่ยได้ดูอัตลักษณ์ของวัวแต่ละตัวความสมบูรณ์ เพราะว่าจะมีการชิงรางวัลหลายรางวัลค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ สำหรับตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณสำหรับกักตัววัวค่ะ ซึ่งเขาก็จะได้เตรียมพวก เศษไม้ เขาเรียกว่าเศษไม้เล็กๆนะคะ เอาไว้เป็นการปูพื้นนะคะ เพราะนี้เป็นพื้นปูน แล้วก็มีการนำฟาง แล้วก็เตรียมหญ้าแห้ง น้ำดื่ม บริเวณนี้นะคะ เอาไว้ให้วัว เพราะว่าจะมีวัวมาตั้งแต่สายพันธุ์นม แล้วก็สายพันธุ์เนื้อ แล้วก็พ่อพันธุ์วัว แล้วก็มีวัวที่อายุประมาณ สิบ เดือนก็คือหย่านมแล้ว และนี่ก็เป็นพัดลมนะคะ ที่เขาเตรียมไว้สำหรับปรับอุณหภูมิในคอกวัว ไม่ให้อบอ้าวจนเกินไปค่ะ สำหรับที่เห็นสีเงินนี้นะคะ ก็เป็นถัง ถังควบคุมอุณหภูมิ ถังเย็น สำหรับเก็บน้ำนมวัว เพราะว่าแม่วัวที่อยู่ในคอกที่เตรียมมาประกวด หรือก็มาประมูลเนี่ย ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ตัว แม่วัวจะต้องรีดนมทุกวัน มิฉะนั้นนมก็จะคัด อันนี้ก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยที่ใช้ในการ รีดนมวัวค่ะ สำหรับแม่วัวสายพันธุ์บราวน์สวิส วัวสายพันธุ์นม ที่นำเข้ามาประกวดแล้วก็ประมูลในงานนี้จะมีอายุตั้งแต่ สิบ เดือนขึ้นไปจนถึง สาม ปี เห็นไหมคะว่ามีการเตรียมงานเป็นอย่างดีค่ะ แม่วัวก็ได้นอนฟางอย่างสบาย แล้วอาหารที่กินในคอกนะคะ ก็จะเป็นหญ้าแห้ง แล้วก็ข้าวโพดสับ เท่าที่ Lert Farm ไปดูเป็นข้าวโพดสับที่ตัดใหม่ๆค่ะ เป็นข้าวโพดสดเลยค่ะ ไม่ได้หมักนะคะ ก็คือตัดสดเลย ซึ่งเขาก็เตรียมงานดีมากเลยค่ะ แล้วก็ลูกวัวที่เห็นอยู่ตรงนี้หย่านมแล้วนะคะ อายุประมาณ สิบ เดือนค่ะ สำหรับแม่พันธุ์แม่วัวก็จะถูกล็อกด้วยโซ่ขนาดใหญ่ เพื่อที่ให้อยู่ในบริเวณขอบเขต แต่ละตัวก็จะมีบริเวณประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ โซ่ใหญ่โซ่หนามากเลยค่ะ แล้วก็ทุกจุดก็จะมีน้ำให้ดื่ม เป็นน้ำแบบอัตโนมัตินะคะ สำหรับบริเวณโซ่ที่ว่างนี้นะคะ เป็นพื้นที่สำหรับเพาะพันธุ์ค่ะ ซึ่งจะนำเข้ามาพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับคอกนี้จะจุได้ประมาณ หกสิบ ตัวค่ะ ที่ทางพนักงาน เอ่อ เขาแจ้งมาค่ะ และที่เห็นนี้ข้างหน้านี้นะคะ
Schön verbreitet Kuh.
ก็เป็นข้าวโพดสับสับแบบสดๆเลยค่ะ น่ากินมาก เขาก็จะให้กินข้าวโพดสับกับหญ้าแห้งค่ะ
So.
Kommen morgen.
Wir haben Wasserbuffer. สำหรับวัวที่เห็นอยู่ในคอกนี้นะคะ เป็นวัวที่มาจากฟาร์มต่างๆของชาวนาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่ต้องการที่จะนำวัวมาประกวด แล้วก็มาประมูลในงานนี้ค่ะ มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ ถือได้ว่าวัวที่อยู่ในคอกนี้ก็คือ ดีที่สุดที่เขาส่งเข้ามาประกวดค่ะ เพราะทุกคนก็ต้องการที่จะชิงตำแหน่ง ต้องการที่จะชิงรางวัล ประชันกัน แต่ละตัวมีแต่แม่เต้าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปต่อไปนะคะ Lert Farm ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมาค่ะ อย่าลืมนะคะ Lert Farm จะไปถ่ายทอดสด แล้วก็ถ่ายคลิปมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ